กราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องอามันเนตัสในวันนี้เราจะไปเอ้า
<laughs> ไป หนีร้านเนื้อ
โอ้ย เนื้อหั่นคอ
โอ้ยนี่ดูว่าป้าสะก่อน
อ้าวมาป้าเราติดริมเราด้วย
ไม่เป็นไรป้ารออยู่เนี่ย
เราจะจุดนะ โอเค มาสมาธิ อาจารย์ศิลป์กุดตุ้ม
มีตะกรุดเลย
ตุ้มเอาไปแล้วเหรอ
นี่อยู่ในเนี่ยมา ยังไงต่อเนี่ย
นี่เราไปออกได้แล้ว
โอ้ยเจอถังเคมีตั้น
เคม
ดูดิมันกระโดดอะไรไปกระดูกอะ
ี ลงไป
ซี่โครงเนื้อ
เป็นกระดูกเลยนะปะ
อันนี้มัน สันเนื้อ
เหมือนที่ดีเวอร์เขาหล่นไปเป็นกระดูกเลยนะ
อืม
ไม่ใช่รอดนะ
อืม
ที่เขารีวิวอ่ะ ที่เขาแสดงอ่ะ
อืม
ตายแล้วหนึ่ง ป๊าเราด้วยนะ
อืม
ป๊าบอกมาดูคนอ่านเล่น
โอ้ยเจอเครื่องบดเนื้อ
ก็บอกให้รอไง
รออยู่
ด้วย โอ้ ตกไปคือ
ระวังมีใบมีดด้วยนั้นนะ
ไม่เหลือเลยนะป๊าโอ้ย
บอกแล้ว
โดนหมดไปแล้ว
ระวังใบมีด
ป๊า เราด้วย
ป้ารออยู่โอเค ค่อยๆมาใจเย็น
นี่
ดูใบมีด
โอ้ ย
หนูไม่ดูใบมีด
ไม่หนูมันกอดแล้วหนูก็โดดแล้วมันตาบไปเลย เข้าไหม
เดี๋ยวตันสู้สู้
เชตันจ้าฮู
ว่า เออ checkpoint ไม่มีอ่ะ
มีมันอยู่ข้างล่าง นี่ อุ้ยสารเคมีอะป้า
โอ้ย เราเจอสารเคมีเหมือนกัน
ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ถังเคมีตกไปเป็นกระดูกแน่เลย
ป้าอย่าโดนนะ เอ้ย
เฮ้ยนี่มันข้อกลัวด้วยเหรอจ๊ะ
เลเซอร์วัวไปคือตายเลยไล่วัว
ไปยังไง แล้วเราไปยังไงกระโดดอ่ะอึ๊บ
มันต้องกระโดด
เอาเหยียบหลังวัวได้ปะ
เดี๋ยวหลังวัว กระโดด
อึ๊บ
วัวไปเดี๋ยวลูก
เออ เราต้องไม่เหยียบหลังวัวนะป้าว่าตัวที่สองมันล่อซื้อเรา มันไกลไปไง มันไกลรั้วไปไงตัวที่สอง
ตัวที่สองมันจะรู้
เราโดดธรรมดาเดี๋ยว
อะไร
แปลว่าเราต้องเหยียบกระถางต้นไม้หน่อยหน่อย
ใช่ใช่ความคิดดี โอ้ย อันแรกก็ไม่รอดเลยรอด้วยนะ
นี่เราต้องเหยียบกระถางต้นไม้
เอา เดี๋ยวก็ตาย
ค่อยๆมาเหยียบตรงกระถางต้นไม้มา
บอลดูสิ ไปแล้วนะ ตรงนี้เหรอ
อืม
ที่สองรอซื้อเรา แล้ว
เฮ้ยแม่วัว
เราก็จะมาต่อ
ค่อยๆมา
ที่ บ้านนะโห
นี่ป้าว่าเราต้องไปทางลัดเราต้องเล็งตรงนี้กระโดดไปอ้าว
เองตรงเนี้ย เอาไม่ได้
มันบั๊กเหรอ
มันบั๊กมันติด
ติดบั๊ก
อยู่แล้ว
อ่ะ
เออมันติดอยู่แล้ว
มันไม่ให้เรากระโดดไป
เขาหนูเคยกระโดดมาถึงตรงนี้
ไปสรุปกระโดดไม่ได้อะ
ไม่ได้กระโดดได้แค่ตรงนี้
เออ
นั่น
โดนสารเคมี
ตัวเอง
กลิ้งเลย
หัวหล่นลงไปสารเคมีอันนึงเลย มาตรงนี้เล็งให้ดีนะตกแน่ เนี่ยตรงเนี้ยไอ้พวกแถวๆอะ หนูเดี๋ยวหนูรอนะ เราคนช้าๆก็เป็นแบบนี้ ทำไมทุกชน เองกระโดดลงมาเลยเล็งไว้อะ มาเร็ว ไม่ต้องกลัวกระโดดเออ เข้ามา เอาเข้าไปโดนกินแล้วออกมา
โอ้โห อ๋อ
เอาแล้วมันเสร็จกระโดดกระโดด
เรามาอยู่ในท้องวัวเหรอนี่
ฟันโคตรดิ่งเด้งกระเด้งเลย
หนูตั้นหยุดก่อนดูฟันวัวดิ
เออเดี๋ยวหนูเอ้า
หนูเข้าไปในคอแล้วเหรอ
หนูไปในสารเคมีเลยเด้อ
อ๋อนี่มันในกระเพาะไงกระเพาะอาหารไง
ก็เพราะอาหารมีสารเคมีด้วย
ดูดิโอ้โหวัวกินอะไรไปมั่งเนี่ยแอป
เอากินถังไปด้วย
กินแอปเปิลไปด้วยนะ
เออสุขภาพดีเด้อแครอทก็มีถังเคมีก็มี อะไรกันเนี่ยโอ้โหมันเปิดได้เลย ของกระดูกตรงนี้อะป้าโอ้ย
นี่กระดูกวัวไง
อะป้า หนูว่าเหยียบเป็นกลมๆไหม
โอเค
เนี่ยไอ้กลมๆให้เป็นกระดูกตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหม นะจะได้ไปง่ายทำบักโลบอก <laughs> เออนั่นแหละเราก็ อันสุดท้ายระวังตก
Checkpoint กันดิเดี๋ยวก็ตายแล้วอ่ะเห็นไหม
ไป
มันไม่ checkpoint กันนะ
อันหนึ่ง เอาไปหนึ่งอันหนึ่ง เดี๋ยวตาม ไปหา วันนี้ง่ายๆ กระยะไม่ดี กินบักโลบอก
อันนี้ไปไงเดินนะ อันซ้ายไม่ใช่ตั้น อันขวา
ซ้าย
อันขวาสุดอะเลย ซ้ายไม่ใช่ป้าลองแล้วต้องมาอันขวาเออ
ขวาขวา
ต่อไปอันนี้เดี๋ยวป้าลองก่อนไหม
เออ
ป้าขอเลือก
ลองก่อน
ขอเลือกขวาแล้วกันเออไม่ใช่
ไป เอาต่อไปอ่ะมาซ้ายตรงกลาง
เอาหนูก็เลือกบ้างดิผัดกันเลือกดิ
ซ้ายใช่ไหม ซ้าย
ขวาแล้วก็ซ้ายเหรอ
ต่อไปกลาง เอาต่อไปซ้ายเหมือนเดิมหรือขวา
ขวาซ้ายเดี๋ยวป้าลองซ้ายให้นะ ใช่ไหม
ดูลองขวา
เออซ้ายซ้ายได้ต้านมา ขวาซ้ายซ้ายอืมแล้วก็ซ้ายสองรอบ
ขวา ซ้าย
อืมซ้าย
ซ้ายเอามาลองก่อน
ป้าว่ารอบเนี้ยต้องเป็นตรงกลางแน่
ตอนนี้ ซ้ายขวา
อืม
ซ้ายซ้ายขวา
โอเค
ขวา ซ้าย ขวา
อืม
จบ อ้า
อ้าว แล้ว
กระโดด ขวา
อืม
จำได้
ซ้ายซ้ายอืม
รู้แล้วไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกนะคะเนี่ย จึงกระโดดในตรงนี้มันร่วง
แล้ว checkpoint กันดิ
ร่วง
ทีนี้ซี่โครงนี่หว่านะเอ้ย
เอ้า
ตกโอ้โห
เฮ้ย
ซี่โครงมันมีร่อง
เออ
ต้องระวังต้องกระโดดอะเดินไม่ได้เพราะนึกว่าเดินได้ มันมีร่องข้อต่อซี่โครงอ๋อมันต้องเหยียบตรงนี้นี่หว่า
เนี่ยตรงนี้ได้หมดเลย
อืม
แล้วอันสุดท้ายกระโดดข้ามไปเลย ไอ้บ้า อะบ้า
อืม
ขี้มัน
ใช่อะ
ขี้วัว
ถึงแล้วเหรอ
เออคือขี้วัวไอ้โคตรยากเลยป้า
โอ้ยโอ้ต้องโดดเร็วๆตึกตึกตึก
ตึ๊ด
อืม
เอ้าตาย
เนาะ
ตาย
ต้องไปรวดเดียวให้ได้
เอ้าหนูไปใหญ่ที่หนึ่งได้แล้ว เออ ไอ้วะได้ไงอ่ะ
ป้าก็ตึกโอ้ป้าออกตูดแล้วบ้าน
ฮะ
เอาหนูค่อยๆมาป้ารอ
อ่า ไม่หน่อย
ค่อยๆมาดิ
ไม่หน่อย ใครว่าเล่นด้วยนะเขาไม่ยอมเลย
เออ
อามาที่อาปาคนเล่นลง
ตอนเย็นเลยต้องจับ จุดให้ได้ก่อน อื้อหนูร้อนทำไม
ลักกี้เต็มตัวเมื่อวานเนี่ย
อือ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 ออกตูดเรียบร้อย
<laughs> ออกตูดสองเลย
ไป checkpoint ด้วยนะ
จะไปแล้วเนี่ย
ไป let's go เอื้อ
ด่านแรกก็ตายเลยเด้ออ้าวด่านที่สองก็ตายเหมือนกัน สบายยาก
อืม
ยากขึ้นมาก
เอื้อ
เอา เป็นไรเนี่ย
หกกันเลย
ชุบ ชุบ ได้แล้ว
ฮึบ ฮึบ
ไปแล้วนะ
ฮึบ
มันอาบ้าตรงบันไดมันมีอยู่อะ ขึ้นไปนะไม่ใช่ประตูนะ อาบ้าตรงนี้
ไปหนูไปตรงประตูอ่ะ
ทำบั๊กยังไงวะ เอ้า
น่าหนูไปทางไหนอ่ะตา
อาบ้า
ครับ
มันนั่งขึ้นไป เออมันนั่งได้อาบ้ามันรอได้ ขึ้นไป นะอาบ้า ไอ้ตรงโครงกระดูกมันนี่ได้ มันนั่งได้สองสามอัน บ้านนะคริสเตียโนโรนัลโดนะ คราวนี้คือตายคือเรียดีเกินเลย ซิง
ใครกิ้งมาวะ
อาบ้า
อ้าวหนูไปทางไหนอ่ะอ้าว
หนูเหยียบได้เลย
มันเหยียบได้เหรอ
เออเหยียบได้ เหยียบดัก เหยียบดักทำบักแล้ว พูดว่าโยงกันหมดเลยดิ
อ้าวฟ้าเหยียบไม่เห็นได้เลยนะ
อาไปเหยียบแล้วมันลื่นนะ
<laughs>
หนูดังบัก เพราะอันนั้นหนูก็นั่งได้อะบักก็นั่งได้เพราะหนูทำบักมันเอง <laughs> เดียงกาตลก บักตีลังกา
หนูผ่านไปแล้วเหรอ
เออผ่านไปแล้ว
หนูทำไง
หนูก็เหยียบตามสบายของหนูแหละ เพราะมันได้เหยียบหนูก็เหยียบไปเลย เอา เอาไอ้ตีลังกา
<laughs>
เอา
นี่หมดบั๊กแล้วเนี่ย
หมดบ้านกันเลย ไม่มันบักแค่ตรงนั้น เซวิงเซวิงอยู่แล้วไทยไม่เอาเลยยอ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 ย อาจะบายบายเอ็ดวีคัส ฉันก็งงเหมือนกัน
หนูไปถึงไหนแล้วไม่รอป้าเลย
หนูออกมาแล้ว ปะ หนูนั่งรออยู่ริมตาหาดจะไม่ ที่จะสร้างสาวเลย ป้าลงมาดิ
โอ้ ไม่ป้าไม่เห็นลงเลย
เอ้ย
นะ
สวิง บ๊ายบายไปแล้วนะ
รอกันดิ
ไปแล้ว เมื่อกี้ก็หยุดร้องแค่สักพักไง ก็ดูไปอย่างนี้ สวิง ดิ ดิ เดินตรงไปก็ถึงบ้านเราแล้วฉันจะได้กลับบ้านแล้ว
ไงอะเป็นไงอะ
เนี่ยเดินตรงมาดิ รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยเราหนีออกจากร้านเนื้อได้แล้วเนี่ยด้านรอด้วยรอฉันด้วย เย้เราใกล้ชนะแล้ว